สวัสดีครับทุกคนผมเต้นะครับก็ในวันนี้ผมก็อดข้าวเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะเพื่อที่จะมากินสิ่งนี้ครับนั่นก็คือไก่ เค เอฟ ซี จำนวนหนึ่งถังเลยนะฮะเพิ่งไปซื้อมาแบบสดๆร้อนๆเมื่อกี้เลยโอเคพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมคิดว่าเราก็พร้อมที่จะกิน เค เอฟ ซี ถังใหญ่จำนวนหนึ่งถังแล้วแหละนะฮะโอเคเปิดออกมาเลยนี่ครับด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะอืมโอเคดึงแผ่นนี้ออกมาเลยโอ้ทุกคนครับในนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมให้ดูนะก็จะมีไก่นะฮะแล้วก็มีเป็นปลายครับแล้วก็มีอ่า ไก่เผ็ดนะครับผมแล้วก็อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือนักเก็ตไก่นั่นเองเนื่องจากในถังใหญ่นี้มันมองไม่ค่อยเห็นนะครับผมก็จะเอาฝามาเป็นจานเลยแล้วกันนะแล้วก็วางไว้ข้างนอกครับนี่ เรียบร้อยนะฮะทุกคนครับหมดถังเรียบร้อยแล้วมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยฮะอันดับแรกเราเริ่มจากเฟรนช์ฟรายกันก่อนแล้วกันนะครับ จากปลาย จากนั้นครับนักเก็ตไก่นะอ่าจิ้มลงไป อืม อืม ก็ช้อนได้เลยทีเดียวจากนั้นก็เป็นไก่นะครับทุกคนจิ้มลงไปว้าว นะ อืม ต่อกันเลยเฮ้ย นะครับ อืม ต่อไปซอสพริกกัน นี่ แล้วก็จากนั้นก็ อืม อืมไก่นักเก็ตอันต่อไปอ่าเดี๋ยวผมลองจิ้มอ่าน้ำจิ้มบาร์บีคิวดูนะครับที่เขาให้มา ดูกัน อืม ซอสบาร์บีคิวก็อร่อยนะครับเอาตรงๆเลยต่อไปครับเป็นไก่เผ็ดนะฮะทุกคนเนี่ยครับจัดไป อืมต่อกันเลยไก่เผ็ดบวกซอสพริกนะอืม อืม อืมให้มันเผ็ดคูณสองเอาจริงๆนะครับทุกคนถ้าถามว่าในถังนี้ผมชอบอะไรที่สุดผมบอกได้เลยนะครับว่าผมชอบไก่เผ็ดมากที่สุดต่อไปเป็นน่องไก่กับน่องไก่เผ็ดรวมกันนี่จิ้มลงไปแล้วก็จากนั้นก็สวบเลยครับ อืมอืม ตอนนี้ด้วย อืม เดี๋ยวผมว่าเอาให้หมดทีละอย่างดีกว่าครับ อืม จัดกันต่อเลย อืม ลองไก่เผ็ดกับไอ้น้ำจิ้มบาร์บีคิวดูดิครับว่ามันจะเป็นยังไง อืม อืม อืมรสชาติก็ทานได้เลยนะต่อไปเป็นปีกไก่ครับนี่โอเค แกะออกมาเลยนี่ หลังจากนั้นก็จิ้มจุ่มลงไปแล้วก็สวบเข้าไปอืม เรามาต่อกันเลยเฮ้ย อืม มาต่อกันนะทุกคนครับอืม อืม ต่อไปน้ำจิ้มเผ็ดกัน อืม มาไก่ชิ้นต่อไปกันเลย นี่โอ้มีแต่หนังนะครับติดมา น้ำจิ้มพริกสักหน่อยนะ อ๋อ ต่อไปน้ำจิ้มอ่าเขาเรียกว่าบาร์บีคิวกันครับนะ อืม มาต่อกันเลย
พึ่งอ่ะขอปิดเลย พึ่งไม่มีไม่มีมือทำไมต่อยวะ
อืม โอเคครับกินมาถึงจุดๆนี้นะฮะ
พึ่งไม่มีมือทำไมต่อยวะ
ก็เริ่มรู้สึกอิ่มแล้วนะครับ แต่ก็จะจัดต่อไปนะทุกคน นี่ โอเค มา อืม ซอสพริก อืม โอเค มาต่อกันเลยครับ อือหือ แดดแรงนะฮะช่วงนี้ อ่ะ อืม จิ้มลงไป แล้วก็ แคบอันไหนดีครับ อ๋อ อืม อืม วิเศษมากนะฮะ เป็นมื้ออาหารที่อร่อย มื้อหนึ่งเลยนะครับทุกคน โอเค อืม ต่อไปก็จัดเฟรนช์ฟรายมันหมดครับ
ไม่ดู อะไรนะ
สิว่ากะว่าโลดครับ ถ้าเกิดหิวหิวมานี้ไก่ เค เอฟ ซี หนึ่งถังใหญ่ก็หมดนะฮะ จังหวะนี้ แต่ก็มันทำให้อิ่มเลยทีเดียว อิ่มแบบจุกเลยนะสำหรับคนผอมๆอย่าง